ท่านพลตำรวจเอกบุญชัยชีพสุชน
โอ้ ตอนนั้นท่านเป็นตำแหน่ง
นะครับ
ตอนที่ชวนคือเป็นตำแหน่ง
เป็นตำแหน่งผู้บัญชาการสำนักงานส่งกำลังบำรุง
โอ้
นะฮะ
มาเป็นนายเวร เพราะเห็นแววว่างั้นเถอะ
ไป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 เป็นผู้ช่วยในเวร
โอเค ๆๆ
ผมก็ไป
เออ
นะเพราะเพราะว่าที่ที่ผมไปเนี่ยเพราะผมไม่มีหนี้สินไง
อืม
ใช่ไหมผมไปผมก็ไปได้ทันทีทีนี้อ่าผมบอกพี่อันนะ ผมไปแล้วผมก็ต่อมาท่านก็ย้ายมาเป็นผู้จัดการ ภูธรสามโคราชผมก็มาเป็นผู้ช่วยในเวรอีก
ครับ ครับ ตามไปด้วย
อ่าท่านก็มาเป็นผู้เป็นผู้จัดการภูธรเจ็ดอีกนะนครปฐมผมก็ตามมาอีกนะอ่าสุดท้ายท่านโดนเด้งประจำกลับมาใหม่ประจำอีกผมก็ตามมาอีก
ครับ อา อา
อ่าแต่แต่ว่าอะไรฮะแต่ว่าผมก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
นะอ่าเพราะว่าผมผมไม่ผมไม่ได้ยึดติดว่าผมจะต้องอยู่ที่ดีๆหรืออยู่โรงพักดีๆเพื่อจะมีรายมีรายได้ถูกไหมครับอ่าเพราะว่าสังคมเขารู้ว่าการที่ไปอยู่กับผู้ใหญ่เนี่ยมันไม่มีตังค์
อือๆๆ อืมอืม อืม คือมัน มันได้เงินเดือน
มันได้เงินเดือน
มันได้เงินเดือนเฉย ๆ
เฉยๆ
ไอ้ ไอ้คำว่าไม่มีตังค์ที่ ที่ ที่พูดเนี่ย หมายถึงไม่มีเบี้ยบ้ายรายทางอย่างงี้เหรออย่างงี้ใช่ไหม?
อ่าไม่มีรายทาง ใช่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 อันนี้พูดตรงๆนะเพราะนั้นเพราะนั้นเพราะนั้นถ้าถ้าการอยู่เอางี้พูดง่ายว่าการอยู่พื้นที่อ่ะ
เอาเอาตรง ๆเอาตรงๆ อา
นะการอยู่การอยู่พื้นที่อ่ะ
อา
มันมีรายได้พิเศษ
เบี้ยบ้ายรายทาง
อ่านะแต่ว่าถ้าไปอยู่หน้าห้องเนี่ยมันไม่มีอะไร
มันมีแต่เงินเดือน
แต่มันมีแต่ความเจริญก้าวหน้า
อ๋อ
ใครเข้าใจไหมอ่า
โอเค
ถ้าอยู่หน้าห้องอยู่กับผู้ใหญ่ มาเราเราเราจะได้คือความเจริญก้าวหน้า
อยู่ใกล้นาย
กับประสบการณ์
อันนี้ตรงไปตรงมาอยู่ใกล้นายโตเร็ว
โตมาโตมา
ถูกไหม?
โตเร็วแต่ไม่แต่แต่ไม่มีอะไรนะแต่
อืม
อ้าวผมถามพี่อาร์ตสังเกตไหมว่า ทำไมตำรวจเราเนี่ยถึงอยากเป็นผู้การแต่ไม่อยากขึ้นเป็นรองผู้จัดการ
อืม มัน มันใกล้ชิดพื้นที่มากกว่า
อ่าเพราะมันมัน
มันใกล้ชิดพื้นที่มากกว่า
เพราะเพราะขึ้นรองผู้จัดการมัน
มันก้ำกึ่ง
อ่าเห็นไหม
จะผู้บัญชาการก็ไม่ผู้บัญชาการ จะไม่ผู้การก็ไม่ใช่
อ่า อ่าเห็นไหม
มันเหมือนรองอธิบดีอะ
อ่าอ้าวทีนี้เหมือนกันเห็นไหมผู้จัดการบางคนเนี่ย
อา
ขออยู่เป็นผู้จัดการจงเกษียณแต่ไม่อยากขึ้นเป็นผู้ช่วยที่ดี
เออ เออ มันสูงเกินไป
ถูกไหมอ่าเพราะว่าอะไร ทำไมถึงไม่อยากเจริญก้าวหน้า
เออ
ถูกไหม
เออ
มันต้องแลกกันนะ
อ๋อ ทำไมถึงไม่อยากเจริญก้าวหน้ามันมีคำตอบซ่อนอยู่อย่างงี้
อ่า ถ้าถ้าเจริญก้าวหน้ามันไม่มีอะไร
โอ้โฮ
ถูกไหมอ่าคุณจะเอาอะไรล่ะถูกไหมคุณคุณจะเอาเอาเอาความเจริญหรือคุณจะเอาสตังค์
เออๆ ๆ เออ
ถูกไหมแต่ทีนี้ผมเนี่ยผมคิดเหมือนคนอื่นไง
โอ้โฮ
ผมอยากเจริญก้าวหน้า
เออ
เออแล้วแล้วเจ้านายผมเนี่ยท่านผู้จัดการบุญชัยเนี่ยโอ้โหเป็นครูบาอาจารย์
ครับ
เป็นครูนะ
อืม
เมื่อก่อนท่านเป็นครูท่านก็สอนผมดีมากเลยบอกว่าสุรเชษฐ์นะ
อืม
อย่าไปคิดเรื่องเงินเรื่องทองนำนะ
อืม
เอาแต่ว่าเอาความเจริญก้าวหน้านำ
อืม
อ่าถ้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 าครบเมื่อไหร่นะถ้าขึ้นได้ขึ้นเลย
อา นิดหนึ่งนะ
อย่าไปติดยึด
ตอนเนี้ยไอ้พวกเบี้ยบ้ายรายทางยังมีอยู่เต็มไปหมดไหม?
มันก็มี
เป็นปกติ
หนักขึ้นทุกวันน่ะ
อ๋อ หนักขึ้นทุกวันด้วย
มันมันมันจะมากน้อยมันอยู่ที่ผบ.ตร.